น้ำสีมาอีกแล้วค่ะ แหมทำเป็นถามว่าให้กินน้ำอะไร โถ ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าจะกินน้ำอะไร พี เอฟ ซี ยังไม่ทันตะโกนเลย หยิบก่อนแล้ว พูดก่อนแล้ว แอคปั่นดีๆเนี่ยแหละธนดลของเราอะทุกคน ธนดลคือแอคปั่น พี่ป๊อปคือแอคขยี้ เออหลังๆเนี่ย พี่ป๊อปคือแอคขยี้ค่ะ อืม แอคขยี้แอคแฉ อย่างเงี้ย พี่ป๊อปอะ เอ็นดูตอนหลังพี่ป๊อปก็โดนแขวนเรื่อยนะทุกคน พี่ป๊อป คือ ติดเทรนอะติดเทรนทวิต <laughs> โดนแขวนเรื่อยค่ะ เพราะชงเก่งไง ชงเก่ง มันก็จะมีคนไม่ชอบมาเนาะ ชงกับใครก็ได้ห้ามชงนุกปาย แปลกเนาะ แปลกมาก ทำไมเขาถึงไม่ชอบปาย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมถึงไม่ชอบปาย ทั้งๆที่เขาเดินมาด้วยกันเนาะ อยากถามแอคปั่นเหมือนกันว่าทำไมมันไม่ชอบปาย ถึงแม้วันหนึ่งข้างหน้านุกปาย อาจจะไม่ได้เป็นคู่กันหรือไม่ได้แต่งงานกัน ประเด็นคือไม่ชอบปายเพราะอะไร อยากรู้จัง ไม่ชอบปายเพราะอะไร เขาดีกว่า รวยกว่า สวยกว่า หรือ กลัวได้เป็นแฟนธนดลจริง หรืออะไรยังไง ไม่เข้าใจ โอ้ย เป็นอะไร ไม่ชอบปายตรงไหนเนาะ อยากรู้จริงๆเลย เออ แปลก
พี่ตามันไม่ใช่พี่เอาใหม่เพราะสงสัยพี่เมายังไงพี่ก็จบมาพี่ขอพูดก่อนฉาบ
เฮ้ยไอ้นี่เครื่องใช้ไฟฟ้า
เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านอะไรครับ
เขียง
โอเคครับรวมๆแล้วขอบคุณทุกคนที่มาที่นี่ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมให้กำลังใจพวกเราริสแบนด์นะครับผมรักทุกคนมากๆเลยนะไม่ว่าจะอยู่หน้าเวทีและใน stream live สวัสดีจ้า เอาเอาเอาไม่ไม่ใช่กูเอาพี่พี่พี่มึง โอ้น้องหนูยืนเลยเฮ้ย
โอ้ เจ๊
เบอร์ตองเท่านั้นนะครับเลือกเลยครับเลือกเลยครับเลือกเลย
เจ๊หนูยืนขึ้นเมื่อกี้ตกใจเลยกระโปรงเปิดออก ไม่หนู
ครับ
มีน้ำหวานขึ้นมาแล้วน้ำหวานฮะ
น้ำหวานมาอีกแล้ว
น้ำหวาน
เอามีน้ำส้มมาจะกินโคลาอามินโคลาเราจะกินน้ำเขียวอามีน้ำเขียวเราจะกินเป๊ปซี่มีไอ้โน่นเราจะกินไอ้นี่จะกินอะไรกันนะไอ้ อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
ไอ้นี่
เออ
อายกสักหน่อยอ่ะ
อ่ะยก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 
กินน้ำอะไรดี
ครับ
อ่ารู้อยู่แล้วแหละถามไปงั้นแหละ
สีเขียวอ่ะสีเขียว โอ้หยิบถูกด้วย
เป็นไงฮะร้านนี้เป็นไงฮะ
คนมันแปลวปลาลาลา ร้านนี้
เป็นยังไงฮะ
โหแล้วมองเราขนาดนั้นเราจะไปบอกว่าให้เหล้าน้อยได้ไงวะ ร้านนี้ให้เหล้าเยอะ คุ้มแน่นอนร้านเนี้ยไม่หวงเหล้าไม่หวงเหล้าเลย ให้เหล้าเยอะมากลองชิมดู
รอบนี้แจกจ่ายก่อนแจกจ่ายก่อน แจกจ่ายเลยฮะแจกจ่ายเลยฮะ อ่าโอ้โห ลิ้นจีลิ้นจี
ไก่จิกเด็กใต้บนปากโอ่งไก่จิกเด็กใต้บนปากโอ่ง กูคิดอะไรยังกูห้องไปเสียมันก็เล่นไปที่ล่ะ ตามมาตามมารถไฟไก่จิกเด็กใต้บนปากโอ่งก็ไก่ข้อไข่ข้อกดข้อควายข้อคนข้อละคังงองงูจอจานได้สำนีเด้อ
สองหนึ่งสองสองสองสี่
อ่ะสองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสี่ขอรับ
สองสอง
อ่ะสองแปด
สอง
สิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ ไหนใครเก่งไหนใครเก่งคณิตศาสตร์ใครได้แม่สามบ้างแม่สามใครได้ เอาใครเก่งตัวแทนมามามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เบาๆนะ ลูกเหมียวขีนี่เอาทุกอย่างเลยนะเอาจริง เพลงก็ร้องได้
อ่ะฮะ
สูตรคูณสูตรคูณแม่สี่สิบสามนะ เอาแม่สามใช่ไหมเอาแม่สามลองดูลองดู อ่ายกก่อนยกก่อนชนแก้วกับพี่อ่า อย่าคออ่อนลูกอย่าคออ่อนเราเนี่ยต้องคอแข็งโป๊ก
อะไรโอ้โห
วิทย์วะมันเสียไม่ได้
อ่ะแม่ไหนนะ